อ่ะนะ เราก็มาตัดเข้าสาระกันเลยนะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะ แนะนำสมุนไพรดีๆนะ ไวอาก้าใครอยากแข็งโดใครอะไรเนี่ยมันหมดสมรรถภาพทางเพศอ่ะนะ แบบไม่มีพลังอ่ะ ปั๊มปั๊มไม่ได้อ่ะอยากปั๊มปั๊มอ่ะอยากปั๊มปั๊มมันทำไม่ได้อะไรอ่ะอ๋อเกตเกตเกตอย่างเงี้ยแบบตื่นมาเครียดซีเรียสนะใครมาปั๊มปั๊มไม่ได้อย่างเงี้ยนะ นี่เลยนี่เลยนี่นี่นี่เต็มตัวเลยนี่พ่อไปหามาให้ตื่นไม่ทัน ตื่นไม่ทันพ่อไปหามาให้เฉยเลย นี่เถาตำลึง เถาตำลึงและรากนี่รากมาเลยนี่ นี่อายุนี่ปาไป10 ปีนะรุ่นนี้นะ นี่สรรพคุณสุดยอดเลยนะปาไป10 ปีนี่โอ้โหโดเดเลยนี่ โดเดเลยนะ ไอ้พวกเนี้ยเถาตำลึงนี่บำรุงสมรรถภาพทางเพศนะ แล้วก็บำรุงมดลูกผู้หญิงรังไข่ผู้หญิงนะทำให้เลือดมันไหลเวียนดี เนี่ยรากพวกเถาเนี่ยทำให้เลือดไหลเวียนดีแล้วก็นี่ไอ้แก้ไข้บดตุ๋นต้มต้มแก้ไข้ ยาแก้ไข้ลดไข้ได้ด้วย นะนี่แต่ไม่พอนี่ ลดน้ำตาลในเลือดนี่ช่วยรักษาเบาหวานด้วย นะรักษาเบาหวานด้วยนะ ลดไขมันอีกนะ อะไรจะเยอะแยะขนาดนั้นนะนั่นนี่ปะนั่นฮะ